สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับคุณยายแป๊กพาเลาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องหาเลาะเบิ่ง
มึงอ้วน แซ่บบ่อ้วน
กับทีมงาน เอามีหยังอีกนะ สมกับพ่อใหญ่แป๊กพาลอยดอกซื้อกันเลย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่มื้อนี้ต้องหยุดมื้อนี้เฮา ความทีมงานสแต็ก
จะแตกแดกห้าเด็กเอิ้น
กินอย่างเดียว ตักสิมีบ่มี ครับพี่น้อง ทั้งขับรถทั้งถ่ายคลิปล่ะสร้างบรรยากาศไปพร้อม โอ้นี่บ่ได้มากินจักเที่ยอยู่นี่
ไปย่าง
บ่แซ่บดอกมันส่งละ นั่นซื่อๆดอก ใส่เฮามื้อเนี่ย
ไปเรื่อยๆคือรถขายออกละ
หาซื้อเห็ดเพาะตัว ว่าอยากซื้อเห็ดเพาะอยู่บ้านมีไง เราเขมิ้นสิโลละสองร้อยวะเออคือร้อยห้าสิบ ไปไกลหลายก็บ่ได้ดอกยากน้ำหมาครับ ไว้ใช้กับบ่นั่น กินนี่ยังเลยอ้วน โอ้ย มันน้ำปลาหวานไปเลย แดดบ่ทันได้มีเลยมันมันน้ำปลาหวานแล้ว บรรยากาศ เป็นไง ฝนที่ตกนี่พายุสิเข้ายังยังยังจังได อืม ห่านบักแตงโม อาหลานเลยห่านบักแตงโมน่ะ เนาะ มีโอ้แตงโมโอ้เขามารับไปแล้วเอามาลงเอามารับไปแบบใดสินี่
หลายโพดเนี่ย
เจ้ารับเที่ยวเผยเที่ยวส่งแบบนี้ดิ
ลูกละห้าสิบสามลูกร้อย
โอ้เป็นตลาดสุราพุ่นแล้วอันบักแตงโมบักทุเรียน
ลูกละเจ็ดสิบ
เนาะ แต่มันโลละร้อยยี่สิบสามสิบสิ อันแถวนี้ทุเรียนมันก็สิทุเรียนบ่ค่อยแซ่บปานใดมันบ่หวานดินบ่ดีคือแถวระยองเขาครับ ซื้อมาแล้วไป สิพาพี่น้องไปเลาะทางไหนครับจังว่ากัน
เฮ็ด กินหยังอ่ะ อยู่ในตู้ก็บ่ได้เอามากินเอาม่วงไม่หน่วยหนึ่งในตู้
หูระบาด รอบไปรอบมากเลย น่าดูเราไหม ตรงนี้ ว่า ไม่ใกล้ หูเราได้บัด ครับกันก็ เจ้าเดิม ผมก็มากเลยครับ ครับ เอามือนี้ขึ้นหน่อยวะ เบอร์เบอร์ โอเคไป เลาะหากินข้าว หิวข้าวแห้งครับลาบ บรรยากาศข้างทางครับ โอ้คักคัก คักอ่ะ
เดี๋ยวเจ้า
เอาปะ
เนาะ เอาละ
เดี๋ยว อ่ะ ให้จะเอาย่างลิ้นแล้วเนาะ
เนาะ ใหญ่
เอาเสียบเลย บรรยากาศดีอยู่ อืมดี หากินที่เก่าที่เดิม เอาว่าอ้วน โอ้แต่มันบักทุเรียนยังบ่ เอาเลย ลดหนึ่งร้อยบาท จ้า คือเก่าครับเสียบวัน <laughs> นี่ เหยียบต่ำนะ หลังจากเลาะตลาดแล้วก็ได้นี่ล่ะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณ แต่ว่าคนกี่ตี ได้กุ้งเต้นไว้แล้วกินเหรียญไว้นะแม่ คนมันก็มันได้หลายวะ กุ้งเต้นนี่หกสิบบาท
เครื่องเนี่ย
มันไม่กินหวานนี่มันกินพวก ของดิบเนี่ยมันจะเป็นปอบ คนยังบ่ทันหลายอยู่ กินเข้าไป กินของเดียบได้
กินซอยกัน
คันบ่ใส่หัวหอมแยมมันสิแซ่บบ่ มันเต้น ใส่หอมธรรมดา
นั่น นี่เป็นน้ำเย็น
อ้อ กินมันก็อิ่มบ่ได้บาท ก๋วยเตี๋ยวโบราณได้บักหลายนะสามสิบบาท กินจนเหี้ย แซ่บอ้วน นี่แหละทีมงานที่มานำตลอด เกาะติดสถานการณ์ แต่มันตัวน้อยโพดตัวใหญ่กว่านี้นี่แซ่บ กุ้งเต้น
มันเป็นกุ้งฝอย
ฮะ
เป็นกุ้งฝอย
ใหญ่ครับตลาดน่ะ มันแบ่งเป็นโซนไปโซนมันในโซนอาหารโซนในโรง โซนอาหารนอนๆอยู่โอ้น่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวจักหน่อยก็เลาะหาไปเรื่อย กินอิ่มแล้วก็นั่ง ย่างรอได้บาดนี่ก่อน มันย้อนแสง